Awakening Golden Key Podcast วันนี้อยากจะชวนทุกคนมาร่วมฟังโอวาทดีๆ จากครูบาอาจารย์เพื่อการตื่นรู้เจริญปัญญาทางจิตวิญญาณด้วยกันนะครับ
เหตุที่ดีก็คือ การเจริญสติ ผลที่ดีและดีที่สุด ก็คือ สู่กระแส พระนิพพาน แต่ชีวิตของคนหนึ่งคน คือมนุษย์หนึ่งคน หมายถึง จิตผู้มาครองกายนี้จะต้องทนทดสอบให้ได้ยังไง กายที่เรามาครองอยู่ ก็พร้อม ที่จะให้เรา ใช้เขา เพื่อร่วมกัน ในการพิสูจน์ ศักยภาพ และบุญบารมีของการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ในชาติปัจจุบัน กายพร้อม ถามตนเองเราพร้อมไหม ถ้าเมื่อก่อนไม่แน่เราตอบไม่ได้ไม่ชัดเจนเพราะว่าเราไม่รู้จริงๆเราเกิดมาเพื่ออะไรด้วยซ้ำไป แต่พอเราฝึกทางการเจริญสติมาเรื่อยๆเราก็จะเห็นว่าเราพร้อม เพราะว่าเรารู้วิธีการที่จะสร้างเหตุ อันนำไปสู่ความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม ดังที่เราได้เรียนรู้อยู่ด้วยกันในห้องเรียน ห้องนี้และที่เรียนรู้ในโปรแกรม MRP โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ซาบซึ้งในสติปัฏฐาน4ด้วยเหตุว่า ได้เข้าใจ MRP แล้วเชื่อมต่อความรู้ด้วยรหัสแห่งสติ OB และ BB เข้าไปในมหาสติปัฏฐานสูตร ของพระพุทธเจ้า ที่มี บัญญัติไว้ในพระไตรปิฎก ทำให้พวกเรามีความเชื่อมั่นในตนเองมากขึ้นว่า เราไปถึง ซึ่งจุดหมายในการเกิดมาเป็นมนุษย์ในชาติปัจจุบันนี้แน่นอน เกิดมาทำไมทุกคนรู้ดีนะตอบได้ว่าเกิดมาเพื่อหาทางพ้นทุกข์ให้เจอ ตอนนี้พวกเราพบทางพ้นทุกข์ ทางพ้นทุกข์มีสองทางเชื่อมกันทางแรกเรียกว่าทางสายเอก ทางที่สองเรียกว่าทางสายกลาง ทางสายเอกเป็นเหตุ ทางสายกลางเป็นผล ทางสายกลางนั้นก็คือสู่กระแสพระนิพพานอันเป็นคุณภาพจิตผู้มาครองกาย ที่ยกระดับจากจิตปุถุชนเป็นอริยจิตหรืออริยบุคคล ตั้งแต่พระโสดาบันถึงอรหันต์ ทางสายเอกเป็นเหตุ เรียกว่าเป็นวิธีการ เจริญสติ หรือรู้จักการใช้เครื่องมือในการเจริญสติ ทั้งในระดับตื้นไปสู่ลึก ระดับตื้นก็คือเรื่องของกาย ไล่เรียงไปเรื่องของเวทนา เรื่องของจิต แล้วก็เรื่องของธรรม ในความรู้ที่พวกเรามีพร้อมกับการลงมือทำ ถ้าหากพวกเราได้เข้าใจในรหัสแห่งสติ แล้วเชื่อมต่อกับสติปัฏฐานสี่ได้ พวกเราจะรู้สึกสบายใจ อุ่นใจ และก็มั่นใจว่า ชาตินี้ ไม่หลงทางในการ เกิดมาแน่นอน เราอาจจะเกิดมาเป็นมนุษย์ในภพก่อนชาติก่อน ไม่รู้กี่ครั้งกี่หน แต่เราก็ทำไม่สำเร็จในการที่จะหาทางพ้นทุกข์ เราหาไม่เจอ หรือเราไม่หา เราปล่อยชีวิตให้เป็นไปตามยถากรรม เราก็เลยเป็นโมฆะบุรุษ คือจิตผู้มาครองกาย ที่เกิดมาเปล่า หาสาระแก่นสารให้ตัวเองไม่ได้ มัวแต่เพลิดเพลิน ในโลกียสุข หลงไหลได้ปลื้มกับสิ่งที่ตัวเองได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วมาด้วยบุญที่มีล้นเหลือ มีความ ร่ำรวย มีบริวาร มีตำแหน่ง แล้วก็ใช้ชีวิตช่วงนั้น แบบผู้ไร้สติ หลงระเริงกับบุญบารมีที่ตัวเอง ถูกส่งมา ในภพก่อนชาติก่อน แล้วไม่ได้ต่อยอดบุญบารมีนั้น ทำให้ ได้ใช้ชีวิตที่สุขที่เป็นโลกิยะ แต่ไม่สุขในโลกุตระ โลกุตระหมายถึงการข้ามจากโลกิยะ คือข้ามจากจิตปุถุชนไปเป็นอริยจิต ตรงนั้นคือสิ่งที่เราตามหา แล้วเราไม่เจอ หรือไม่เคยคิดจะค้นหา แต่เมื่อผ่านกาลเวลาที่เวียนว่ายตายเกิด เราจึง ได้อธิษฐานจิตเพื่อได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง แล้วพวกเราก็ทำได้ ในชาตินี้ แล้วการเกิดมาเป็นมนุษย์ในชาติปัจจุบันของพวกเรา เรามีพร้อมทั้งได้อัตภาพของความเป็นมนุษย์ ได้อยู่ในตระกูลที่มีสัมมาทิฏฐิก็คือตระกูลที่สอนให้เราเป็นคนดี สอนให้เรามีสติ แล้วก็อยู่ในแผ่นดินที่มีพุทธบารมีธรรมของพระพุทธเจ้า ซึ่ง มันอยากชัดเจนในเรื่องของการ เรียนรู้วิธีการที่จะทำให้ตนนั้นเจริญสติสำเร็จ และเราก็ได้ลงมือทำ เรา สร้างเหตุด้วยการเดินบนทางสายเอก ก็คือเจริญสติตามแนวทางสติปัฏฐานสี่ ที่เราเรียนรู้ผ่านโปรแกรม MRP ด้วยรหัสแห่งสติดังที่กล่าวไป แล้วเราก็กำลังก้าวไปสู่ผลก็คือการยกระดับตนให้เข้าถึงอริยมรรค คือเส้นทางเดินอันประเสริฐของจิตผู้มาครองกาย แล้วเราก็จะกลายเป็นการเปลี่ยนโคตรจากโคตรปุถุชนไปเป็นโคตรอริยบุคคล ความเป็นพระโสดาบันเป็นไปได้ถ้าเราเดินบนทางสายเอก แต่การที่เรา หลงทางมานาน การ ทนทดสอบของพวกเรา ต้องทนทดสอบให้ได้ การทดสอบการใช้ชีวิตที่เกิดมาหนึ่งชาติ หรือหนึ่งวันก็ตามในชาติปัจจุบัน สิ่งที่ทดสอบเราเรียกว่ากฎแห่งกรรม ไม่ใช่ใครมาโยนกรรมหรือผลกรรมมาให้เรา แต่กรรมที่เราเคยทำหรือเคยสะสมไม่ว่าเป็นกรรมดีกรรมร้าย หรือกรรมทั่วๆไปที่ยังไม่ดีไม่ร้าย กลางๆเป็นเราเท่านั้นที่เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ทางตรงก็ทางอ้อม เราโยนกรรมนี้สู่เราเหมือนเรา โยนของขึ้น บนฟ้าแล้วหล่นลงมาตก ใส่ตัวเรา โยนขึ้นไปก็ตกลงมา ตามแรงดึงดูดหรือแรงโน้มถ่วงของโลก โยนขึ้นไปก็ต้องตกลงมา ต่อให้ลอยบนฟ้าได้นานเมื่อสิ้นกำลังก็ต้องตกลงมา กรรมที่รอให้ผลก็มีมากมาย แค่ยังไม่หล่นลงมา ทับตัว ใครผู้ใดผู้นั้นเท่านั้นเอง กรรมที่ให้ผลแล้วก็ห่อหุ้มหุ้มอยู่ บางทีก็หนักอยู่และหนาหนัก ชีวิตต้องทนทดสอบให้ได้ ไม่มีใครแม้แต่คนเดียว ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วหลุดพ้นออกจาก กฎแห่งกรรมเป็นไปไม่ได้ เพราะกฎแห่งกรรมนั้นยุติธรรม ทำอย่างไรได้ผลอย่างนั้น แต่ด้วยกฎแห่งกรรมนี้หากเราไม่มีบรมครูผู้ประเสริฐ สอนให้เรายอมรับกฎแห่งกรรมก่อน ถ้าเรายอมรับกฎแห่งกรรมว่า ดีให้พ้นดีชั่วให้พ้นชั่ว กลางให้พ้นกลางกลาง เราก็จะไม่ขวนขวายหาสิ่งที่เป็นวิธีรับมือ กับกฎแห่งกรรม ไม่ใช่วิธีหนีกฎแห่งกรรม เราจะรับมือกับกฎแห่งกรรมได้อย่างไร เราก็ต้องเข้าใจกฎแห่งกรรมนั้นก่อนว่ายุติธรรม ถ้าเรารู้ว่ากฎแห่งกรรมนั้นยุติธรรม เราจะทนทดสอบได้เพราะเรารู้วิธีรับมือ กับกฎแห่งกรรมนั้นที่เรานั้นเป็นผู้ กระทำ ทั้งทางตรงและทางอ้อม เราก็จะตัดวงจรการโทษผู้อื่น เราจะหยุด การเพ่งโทษผู้ใดใครก็ตามที่อยู่รอบตัว ว่าเขาทำเรา เขาทำร้ายเรา เขาช่วยเหลือเรา เขาเอื้อเฟื้อเรา เราจะตัดคำว่าเขาออก จะเหลือเราที่บอกว่าเรานั้นเกี่ยวข้อง เรานั้นเป็นผู้เคยทำ เรานั้น ต้องเป็นผู้ลงมือทำ กรรมนั้นจึงมาเกี่ยวกับเราด้วยผลแห่งกรรมที่เราเรียกว่าวิบากกรรม สิ่งที่แสดงออกมาสู่เรา ที่อยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมนี้มีทั้งดีและร้ายและกลางๆให้เราระมัดระวังอย่าเผลอ ไปยึดติด กับ สิ่งที่ดีๆแล้ววิ่งหนีกับสิ่งที่ร้ายๆแล้วประมาทเลินเล่อกับสิ่งที่กลางๆที่พร้อมเปลี่ยนเป็นร้ายหรือดีก็ได้ รุ่งอรุณแห่งสติ เช้านี้ จะพูดถึงคำว่าทนทดสอบ เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้ครองกายมนุษย์ ยกระดับจิต ให้เป็นมนุษย์ให้ได้ ด้วยการทนทดสอบ กับวิถีของวิบากกรรม ที่เราไม่เพ่งโทษใคร แต่เราก็ไม่ตำหนิและโทษตนเอง เราจะมองเป็น ความเป็นธรรมดา ด้วยจิตผู้ดูผู้มีอุเบกขาจากการเรียนรู้ในการเจริญสติ แล้วเราจะทงสมดุลคือ จะไม่ไหลไป หาสิ่งที่ เป็นส่วนสุดของสุขและทุกข์ แล้วเข้าไปยึดติด แต่เราจะเป็นผู้มองเห็นเป็นกลางๆเป็นอุเบกขาธรรมว่า สิ่งนี้มีเหตุ จึงเกิดผลนี้ ผลนี้นำไปสู่อีกผลหนึ่ง ผลกลายเป็นเหตุ นำไปสู่อีกผลหนึ่ง ผลนั้นก็กลายเป็นเหตุไปสู่อีกผลหนึ่งเหตุและผลคล้อง กันไปเรื่อยๆสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี เมื่อเราเข้าใจในเรื่องของวิถีของการ เป็นเหตุและเป็นผล เราก็จะหลุดออกจากการใช้อารมณ์ที่เป็นของมาร การทนทดสอบแรกที่พวกเราต้องทนทดสอบให้ได้ ก็คือเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรม เรื่องความยุติธรรมของธรรมชาติในกฎแห่งกรรมนั้น กรรมนี้คือการกระทำที่เราเกี่ยวข้องโดยตรงและโดยอ้อม จะเป็นกรรมมวลรวมที่เกิดพร้อมกับผู้คนมากมาย หลายคน เกิดในครอบครัวเกิดในชุมชนในประเทศในโลก เรียกว่ากรรมมวลรวม เหมือนที่เราเผชิญกับ โรคระบาด ที่ผ่านมา ไม่นานนี้เรียกว่ากรรมมวลรวม ต้องเผชิญร่วมกัน อีกกรรมหนึ่งก็คือกรรมเฉพาะตัว เรียกว่าปัจเจกกรรม กรรมนี้เป็นกรรมที่เราเท่านั้น ที่จะได้รับผลคนอื่น อาจจะเกี่ยวข้องทางอ้อมแต่ไม่ได้รับโดยตรง แต่เรารับโดยตรงเกิดเฉพาะตน แม้กรรมมวลรวมจะเกิดขึ้น เช่นโรคระบาดที่กล่าวไปที่เกิดขึ้นไม่นานนี้ จะเป็นกรรมมวลรวม แต่กรรมมวลรวมนี้สามารถทำให้เกิดกรรมเฉพาะตนได้ด้วย ทำให้เกิดมีผู้คนล้มตายและบาดเจ็บจากโรคระบาดนั้น กรรมมวลรวมอาจจะทำให้คนหลายคนได้รับผลพร้อมกัน เช่นอาจจะถึงแก่ชีวิตพร้อมกันหมด แต่ไม่ได้หมดโลก เพราะว่ามีกรรมเฉพาะตัว ที่มีทั้งกรรมดีและกรรมร้าย กรรมดีก็จะ ยกย้ายผู้นั้นออกจากกรรมร้ายที่เป็นกรรมมวลรวมได้ด้วย หรือกรรมร้ายก็สามารถดึงคนคนนั้นเข้าไปสู่กรรมมวลรวมที่ร้าย ให้เกิดการทวีคูณของการได้รับผลมากยิ่งขึ้นได้ด้วย กรรมดีก็เช่นเดียวกัน กรรมกลางก็คือรอว่าเมื่อไหร่กรรมร้ายจะมากระตุ้น หรือจะมาฉุดดึง หรือกรรมดีจะมากระตุ้น หรือฉุดดึงเท่านั้น เมื่อกฎแห่งกรรมยุติธรรม ถ้าเราเข้าใจคำนี้ เราจะเริ่มทนทดสอบได้ เพราะเรารู้ว่ายุติธรรมนี่ ไม่ลำเอียง เราจึงไม่ลำเอียง ด้วยเสียงกระซิบของมาร ก็แปลว่าเราจะไม่ใช้ อารมณ์ของมาร ในการ ถูกทดสอบ หรือ ต้องพิสูจน์ หรือต้องฟันฝ่า กับวิธีกรรมนั้น แต่เราจะใช้เหตุและผลและเข้าใจ แล้วเราจะค้นพบวิธี ที่ดีที่สุด เพื่อที่จะรับมือหรือก้าวข้ามสิ่งที่เรากำลังถูกทดสอบอยู่นั้นภายใต้กฎแห่งกรรม เมื่อเราเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมและยุติธรรม เราต้อง ทนทดสอบทุกวัน เพราะกรรมนั้นมีทุกวันตราบใดที่ชีวิตของความเป็นมนุษย์ยังต้องดำรงไป ดำเนินไป จนกว่าจะสิ้นสุดเวลาของกายที่มาครองคือสิ้นอายุขัยด้วยเรื่องอะไรก็ตาม ตอนนั้นจึงสิ้นสุดการเดินทางของความเป็นมนุษย์ในชาติปัจจุบันหรือ เรียกว่าหมดเวลาที่จะต้องทนทดสอบ ในหนึ่งวันพวกเราต้องทนทดสอบ แต่การทนทดสอบของพวกเรา ต้องพิสูจน์ศักยภาพของการเดินบนทางสายเอกก็คือการเจริญสติ ถ้าเราทนทดสอบได้ เราไม่ออกนอกเส้นทางสายเอกเราเดินตรงมุ่งไปสู่ทางสายกลาง การทนทดสอบของพวกเรา จะให้ผลลัพธ์ที่มีค่าที่สุดก็คือการเข้าสู่กระแสพระนิพพานเรียกว่าทนทดสอบ จนสำเร็จแกร่งพอ ต้องทนทดสอบได้ เหมือนยานอวกาศ ที่ถูกพัฒนาด้วยเทคโนโลยีอย่างดี ซึ่ง ดูมันจะคล้าย กับบั้งไฟ หรือ ที่เราเห็นในบ้านเรากับเทคโนโลยีที่เกิดขึ้น ในเมืองนอก เราจะเห็นว่าเมื่อถูกพัฒนาถึงจุดหนึ่ง สิ่งที่เคยพัฒนา ก็ผ่านการทนทดสอบมาต่อยอดไปเรื่อยๆ ถ้าทนทดสอบไม่ได้ก็ไปไม่ถึงจุดหมายจรวดยานอวกาศก็ไปไม่ถึงดวงจันทร์ดาวอังคาร ไปไม่ไกลก็ระเบิดเท่านั้นเรียกว่าทนทดสอบไม่ได้ ชีวิตของคนหนึ่งคนก็เช่นเดียวกัน ถ้าทนทดสอบไม่ได้ก็ล้มลงหมดแรง เสียคน คำว่าเสียคนนี้หมายถึงเสียจิต ก็คือจิตนั้นเสียก็คือจิตผู้มาของกายก็คือคนคนนั้นหรือจิตนั้น ได้เสียไปแล้ว คือเสียความเป็นคน ทนทดสอบความเป็นคนไม่ได้ไปเป็นอะไร ไปเป็นจิตที่สะสม อารมณ์แห่งความโกรธ เปลี่ยนจาก จิตมนุษย์ทนทดสอบไม่ได้กลายไปเป็นจิต สัตว์นรก โกรธอยู่นั่นแหละ ไม่ใช่มนุษย์ทนทดสอบไม่ได้จึงกลาย เปลี่ยนแปรผัน จากจิตมนุษย์ไปเป็นจิต สัตว์นรก ทนทดสอบความโลภไม่ได้ ใช้อารมณ์แห่งความโลภในการดำรงชีวิตสูญเสียความเป็นมนุษย์ทนทดสอบไม่ได้จึงกลายเป็นจิต เปรตจิตอสุรกาย หวยหวนต้องการ ไม่อิ่มไม่พอ ไขว่คว้าหาวิธีให้ได้มา แย่งชิง เบียดเบียนเบียดบัง ไร้ความซื่อสัตย์ ไม่อิ่มไม่พอ วนเวียนอยู่เท่านี้เองเป็นเปรต และอสุรกาย ทนทดสอบไม่ได้ในสภาวะอารมณ์แห่งความหลงผิด สูญเสียความเป็นมนุษย์จิตมนุษย์หายไปกลายไปเป็นจิต เดรัจฉาน แยกแยะบุญและบาปไม่ได้ หลงผิดปรารถนาใคร่ครอบครอง อยากจะได้ ไม่พอโลภไม่พออยากครอบครอง เมื่อไม่ได้ก็วนไป เป็นสัตว์นรกวนอยู่อย่างนี้ ถ้าหากชีวิตของคนหนึ่งคนได้เกิดมาในชาติปัจจุบัน ทนทดสอบไม่ได้ ก็ไปวนเวียน ไปสู่สิ่งอื่น ที่ไม่ใช่มนุษย์ ดีขึ้นมาหน่อย พอทนทดสอบได้ไม่ไหลไปสู่ความเป็นจิต แห่งอบายสัตว์ดังที่กล่าวไป ก็จะยกระดับขึ้นมา สู่จิต สุคติหรือจิตเทวดา ที่มี ความสุขแต่หากเผลอไปยึดติดก็หลุดจากความเป็นมนุษย์อีกแล้วเพราะเพลิดเพลิน กับความสำเร็จ เป็นมนุษย์เทวดา แต่ลืมไปว่า ความเป็นจริงต้องยังเป็นมนุษย์อยู่ ก็เลยหลงระเริงกับความสุขความสำเร็จในโลกียสุข คิดว่าตนนั้นเป็นเทวดา เนรมิตทุกอย่างได้เสกได้ ปรารถนาสิ่งใดก็ได้ ใช้สิ่งที่ตนเองมีแลกเปลี่ยนมาซึ่งสิ่งที่ตัวเองนั้นต้องการ แล้วก็คิดว่า ตนเองนั้น เหนือมนุษย์ หลุดอีกแล้ว สูญเสียความเป็นมนุษย์เพราะทนทดสอบ ผลกรรมดีๆไม่ได้ ไปยึดติด ทนทดสอบผลกรรมร้ายๆไม่ได้ ก็ไปเป็นอบายสัตว์ มนุษย์ ก็คือมนุษย์ต้องทนทดสอบให้ได้ ทนทดสอบมนุษย์เพื่อประคองความเป็นมนุษย์ไว้ก่อน แล้วยกระดับจิต หลุดออกจากความยึดติดในความเป็นจิตเทวดา จิตเปรตจิตอสุรกาย จิตนรก จิตสัตว์เดรัจฉาน เป็นมนุษย์ธรรมดา แล้วยกระดับจิตมนุษย์นี้ ให้คลายความยึดติดในการเป็นจิตมนุษย์ด้วย ตอนนั้นจะเปลี่ยนจากจิตมนุษย์ปุถุชน เป็นจิตมนุษย์อริยบุคคล ทนทดสอบให้ได้ พวกเราที่เรียนรู้อยู่ในห้องเรียนห้องนี้ และผู้ที่เรียนรู้ เข้าใจในโปรแกรม MRP ในเลเวลต่างๆ หรือผู้สนใจใฝ่รู้ ในทางสายเอกสติปัฏฐานสี่หรือผู้มีเป้าหมายชัดเจน ว่าข้าพเจ้า ปรารถนาเข้าสู่กระแสพระนิพพาน ต้องทนทดสอบด้วยคำว่าประคองความเป็นมนุษย์ให้ได้ ในฝั่งของจิตผู้มาครองกาย สิ่งที่ พวกเราทุกคนได้รับแล้วก็คือกายที่มาครองเป็นอัตภาพของความเป็นมนุษย์ เราได้ความสำเร็จมาครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งก็คือเราผู้มาครองกาย อย่าเผลอไปเป็นจิตอื่นที่ไม่ใช่มนุษย์ มิฉะนั้นเราจะยกต่อยอดจากจิตมนุษย์ไปสู่อริยจิตไม่ได้ เพราะว่าเราทำสิ่งที่ไม่ใช่ สถานะที่เราพึงเป็น มนุษย์ก็คือมนุษย์ มนุษย์ ต้องพัฒนาแบบมนุษย์ ใช้ชีวิตเดินดินแบบมนุษย์ ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางกฎแห่งกรรมแบบมนุษย์ เข้าใจความเป็นมนุษย์ ว่าจิตนี้ เป็นพลังงานที่มีชีวิต จิตมนุษย์ เป็นพลังงานที่มีชีวิตที่มาอาศัยอยู่ในกายมนุษย์ที่มีชีวิต ถ้าเราเข้าใจความหมาย ในความว่าจิตมนุษย์ เราก็จะรักษาสถานะประคองคือรักษาทนุถนอมและดูแล ก็คือทำให้เติบโต เติบใหญ่ แข็งแรง ทนทดสอบได้ทุกสถานการณ์ แล้วยกระดับ จิตมนุษย์ปุถุชน เป็น อริยจิต ในช่วงเวลาที่ยังครองกายมนุษย์ที่ยังมีชีวิตอยู่ ก่อนที่กายนี้จะ ไม่มีชีวิตคือหมดลมหายใจ เรา ต้องยกระดับตน ด้วยการประคองตนภายใต้กฎแห่งกรรมนี้ให้เป็นมนุษย์อยู่ทุกวัน อย่าเผลอโลภอย่าเผลอโกรธ อย่าเผลอ หลงผิด ด้วยการทนทดสอบให้ได้ การทนทดสอบที่พวกเราต้องทนทดสอบให้ได้ก็คืออย่าไหลไปเป็นเจ้าของ PP อย่าไหลไปเป็น PP ใช้ PP มาเป็นเครื่องมือ ยกระดับตนให้มาเป็นจิตผู้ดูอยู่ในฝั่งของ O แล้วใช้ B มาสนับสนุน เราจึงใช้สูตรของการดำรงชีวิตในความเป็นมนุษย์ เพื่อพิสูจน์หรือทนทดสอบให้ได้ก็คือการสร้างสมดุลชีวิตด้วยการใช้สูตรรหัสแห่งสติที่ผสมกันเป็นสูตรสำเร็จในการดำรงชีวิตก็คือ O บวก B เท่ากับ PP ในมิติของการเรียนรู้ ในเลเวลที่ 1 2 3 และ 4 ตามที่พวกเราตั้งใจเรียน และต้องทนทดสอบใน ปัจเจกกรรมหรือกรรมเฉพาะตัว ก็คือพัฒนาตนเองท่ามกลางกรรมมวลรวมของผู้มีสติที่อยู่ด้วยกัน แล้วอาศัย กรรมมวลรวม เป็นพลังผลักดันให้กรรมเฉพาะตัวที่เรียกว่าปัจเจกกรรม ปัจเจกกรรมนี้ ให้เป็นการยกระดับจิตเฉพาะตัวเรียกว่ารู้ได้เฉพาะตน แล้วทำตนที่ปัจเจก ในการสร้างกรรม ของผู้เดินบนทางสายเอกเพื่อสู่ทางสายกลาง ผลักดันให้เกิดกรรมรวมเป็นการเชื่อมต่อเป็นโครงข่ายของมนุษย์ ที่รักษาความเป็นมนุษย์ไว้ได้เป็นหมู่ใหญ่ แล้วแผ่กระแส ของความเป็นมนุษย์ ไปสู่เพื่อนมนุษย์ที่อาจจะเผลอหลุดจากความเป็นมนุษย์คือทนทดสอบไม่ได้ ช่วยเขา ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมสุขร่วมทุกข์ร่วมกันอยู่นี้อันเป็นกรรม ช่วยเหลือกันในกรรมมวลรวมใหญ่ ให้ได้มีโอกาส ได้ฝึกฝน อบรมตน แล้วทนทดสอบให้ได้เหมือนพวกเราทั้งหลาย ที่ทนทดสอบอยู่นี้ ทนทดสอบมานานแล้ว เป็นคนดีไม่ง่าย เป็นผู้มีสติ ยาก แต่พวกเราทนทดสอบได้กับเสียงกระซิบของมาร ทำให้เราฝึกสติและอยู่ด้วยกันในห้องเรียนห้องนี้ และอยู่ด้วยกันในห้องเรียนต่างๆของผู้มีสติ กรรมรวมของผู้มีสติเราก็ทำอยู่ กรรมปัจเจกเฉพาะตนเราก็ไม่เคยหยุด ที่จะพัฒนาตนเอง เช่นนี้ ให้เชื่อมั่น ว่าเรานั้นจะทนทดสอบได้ ไปจนถึงฝั่ง ที่เราเรียกว่าสู่ กระแสพระนิพพาน อันเป็นการทนทดสอบที่ ผู้ผ่าน จะ เข้าไปถึง ซึ่งกระแส แห่งพระนิพพานนั้น แบบอย่างของการทนทดสอบ หลังจากที่ พระพุทธเจ้าดับขันธปรินิพพาน ก็คือคำสอน พระธรรมและวินัยที่พระองค์ ประกาศว่าเป็น ศาสดาแทนพระองค์หรือเป็นตัวแทน ของพระองค์เรียกว่าชีวิตและผลงานของพระพุทธเจ้าคือตัวแทนของพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ ทนทดสอบมา 2,600 ปี โดยประมาณ 2,000 กว่าปี พวกเรามีอายุกี่ปีกับการครองกายมนุษย์ เรามองชาติปัจจุบันนี้ ถ้าเรามี ปัญญารู้แจ้งมีเหตุและผล เราจะยอมรับสิ่งที่ทนทดสอบมานานว่าดีจริง แล้วลงมือทำคือพิสูจน์ แล้วทนทดสอบให้ได้กับการฝึกฝน จนกว่าจะเข้าใจ จนกว่าจะรู้แจ้ง ต้องพิสูจน์ตนเอง หากเราปรารถนาเดินบนทางสายเอกเพื่อไปสู่ทางสายกลาง เราก็ต้องเดินทาง แบบผู้ทนทดสอบให้สำเร็จไม่ออกนอกลู่นอกทาง ตรงอย่างเดียว ชีวิตนั้นจะเริ่มสมดุลขึ้น แม้ทางโลกโลกียสุข จะมาทดสอบเรา ภายใต้กฎแห่งกรรมร้ายหรือดีหรือกลางๆเราจะไม่มีวันห่าง จากคำว่าทางสายเอก อย่างนี้ชื่อว่าทนทดสอบได้ ในทุกวัน และการทนทดสอบนี้ที่พวกเราต้องทดสอบตนเอง ถอดรหัสธรรมเดินตามพุทธองค์ไม่หลงทางเดินบนทางสายเอกเพื่อสู่สายกลาง ใช้เวลาไม่ใช่นานเกินรอ7 วันถึง7 ปีเท่านั้น พิสูจน์สิ เพราะสิ่งนี้พิสูจน์มาแล้วว่าดี 2,600 ปี เราพิสูจน์ 2-3 วันเลิก เสียที แปลว่า อ่อนแอเกินไป อ่อนไหวง่าย ถูกลมเป่าหูด้วยเสียงกระซิบของมารก้องในกะโหลกก็ล้มเลิกความตั้งใจ ทดสอบไปให้ต่อเนื่อง ถึง7วันหรือยัง ถ้า7วันแล้วยังไม่เห็นผลลัพธ์ที่เราตั้งใจไว้ ไปต่อ 7 เดือน 7 เดือนเรารู้ดีว่าดีขึ้น แต่ยังไม่ดีพอ ไปต่อ 1 ปี 2 ปี จนถึง 7 ปี พิสูจน์สิ เมื่อได้ชื่อว่าเป็นผู้พิสูจน์ ก็คือผู้ลงมือทำ ภายใต้หลักทฤษฎีที่ทนทดสอบมาอย่างดีถึง 2,000 กว่าปี ชื่อว่าเป็นผู้ทดสอบทดลองลงมือทำ ต้องมีคำว่า ต้องทนทดสอบให้ได้ ต้องแกร่ง และต้องกล้าหาญ ในการที่จะอาศัยความเป็นมนุษย์คือฝั่งของจิตที่มาครองกาย แล้วร่วมมือกับกายที่ตนมาครอง เดินหน้าไปสู่จุดหมาย ให้สำเร็จ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน ทนทดสอบให้สำเร็จ ในทุกๆเรื่องราวในทุกวันของการเกิดมาเป็นมนุษย์ในชาติปัจจุบัน ยามเช้าที่ดวงอาทิตย์ เริ่มส่องแสงจับขอบฟ้า ย่อมถึงเวลาที่ความมืดแห่งราตรี ต้องสิ้นสุดลงถึงเวลาที่พวกเราทุกคนต้องทนทดสอบ และขอให้ประสบความสำเร็จในการพิสูจน์และทนทดสอบจนถึงจุดหมายปลายทาง อันเป็นความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม